แต่มันชอบกัดอะยิ่งแบบว่าตอนนั้น พยายามเล่นให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมีสมาธิเล่นเกมเนี่ย ก็มันก็จะชอบมากัดตอนนั้น เก่งมากครับท่าน เฮ้ย อืม <laughs> นั่นไง เจอ เอา <laughs> เฉย ชอบเล่นอ่ะชอบเล่นนะโปรยงงไปเงินอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาถึงศัตรู ก็โปรยเงินครับท่าน แต่ศัตรูนะไม่สนใจ โถ ศัตรูไม่สนใจครับท่านตีเรา ตับตับตับ โอเค เมื่อกี้ก็นะที่แบบลงสนทนากับโซเฟียฮะก็แบบประมาณว่า ก็รูปรูปภาพที่โซเฟียได้คืนมาก็เป็นรูปภาพที่ พ่อให้เป็นความสำคัญก็คือพ่อให้ตอนวันเกิดใช่ไหม และโซเฟียก็ถามว่าแล้วป๋าเนี่ยทำงานอะไรโอ้เงิน ชิบ ป๋าทำงานให้กับโบสถ์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ป๋าบอกเปล่าป๋าเป็นครูครับท่านหรือว่าอะไรที่แบบเป็นประมาณนั้นประเภทนั้นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ยนี่มันวิงวิงนี่นะ แต่ว่าหนังสืออยู่ตรงนี้นะครับเด้อ เอาไม่ใช่ต้องต้องไปหานี่ก่อน ที่ ที่จริงมันอยู่ตรงนี้เอออยู่แถวๆเนี่ยอยู่ตรงนี้เออ แต่ต้องไปชี้จุด ก่อน <laughs> ข้ามขั้นตอนเฉย โอเคเจอ ตึง <laughs> อะไรของลุงเนี่ยไม่ต้องกลิ้งเออ ชิบแปะ ใช่ไหมนี่ไงนี่ไง <laughs> ลุงก็บอกนะเป็นครูใช่ไหมโซเฟียก็แบบทำหน้างอนไม่ใช่ไม่เชื่ออะไรเงี้ย แล้วโซเฟียแบบนะเธอแบบสวยอ่ะแล้วแบบ ตอนนี้ก็อายุเท่าไหร่น่าจะยี่สิบกว่าๆแล้วแบบว่า ทำไมไม่มีแฟนนะ แล้วแบบรู้สึกไงจะเล่นหูเล่นตากับ คุณลุง ซึ่งว่าเป็นแบบชายสูง สูงวัย <laughs> นั่นแหละชายมีอายุอะไรเงี้ย แสดงว่าเธอแบบมีรสนิยมแบบนั้นใช่ไหม <laughs> เออเมื่อกี้เหมือนมีใบไม้ร่วงลงมา เดี๋ยวใหม่ดิ <laughs> จริงด้วย <laughs> มาจากไหนวะใบไม้ เออ จึง ชิบ อ่าก็หาต้นต่อ เจอ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่บอกเดียว ตรึง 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 โอเค <laughs> เอา จริงๆอยากใช้ อะไรนะ ร่มชูชีพ แต่ว่าใช้คงไปไม่ถึงไหนใช่ไหมเนี่ย แต่อยากใช้ครับท่าน ชิบ <laughs> เฮ้ย <laughs> ไม่ถึงไหนจริงๆด้วย เปิก เปลืองครับท่าน ร่มชูชีพตัวละร้อยเก้าสิบกว่า ใช้ไม่คุ้มเลย <coughs> ชุบ ก็นักเขียนการ์ตูนนะครับท่าน เล่นเกมก็ ใส่ตัวเสียงไปทุกช่วงเวลา <laughs> จะได้รู้ว่านักเขียนการ์ตูนเล่นอะไรเงี้ย <laughs> ก็นะไปซ่อนทุกที่ที่มีปาปริก้า ชุบ เออช่วงนี้น่ารำคาญมากเลยอะ หลังๆเนี่ยดนตรีจะดังนะ แต่แบบคนที่ดูอะตอนนี้แบบอาจจะแบบฟังแล้วไม่ดังอะไรเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าตอนเล่นแบบคนเล่นเนี่ยโหดังแบบ แทบจะตะโกนแข่งเลยทีเดียวเชียว อิว ก็เรียบร้อยทีนี้เราไปไหนครับท่าน น่าจะเป็น เอ่อ อะไรนะ หากุญแจ ได้หนังสือก็หากุญแจ เอ่อ เอะ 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 สามสาว ไม่มีทางซะหรอก อันนี้ <laughs> ทำเป็นจีบนะ เกี้ยว เกี้ยวพาราสี เธอคือนางฟ้า คือเทพธิดาของฉัน อะไรก็ว่าไป แต่ที่ไหนได้ครับท่าน ไอ้หมอนี่ อีกแล้วครับท่าน นั่น <laughs> โลกแห่งความรักไม่มีจริง I love go <laughs> แต่จริงผู้หญิงหันมาก่อนครับท่าน <laughs> กันนะ แสดงว่าแบบว่าเห็น เห็นเงินดีกว่าคู่รักกันทั้งคู่ครับท่าน เลิกพูดทีครับท่านเนี่ย มันเลิกไม่ได้ครับท่าน <laughs> โอเค โอเค เอ๊ะ ตอนนี้รู้สึกจะมีวิงวิงไงนะ เก็บไปแล้วมั้ง โอเค ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะนะ เข้าไปที่ ก็นั่นแหละ เป็นที่ลับ พื้นที่ลับ เออ ก็ไว้คลิปหน้าด้วยครับเด้อ คลิปหากุญแจอะไรก็ว่าไป งั้นโอเค